สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ ครูผู้สอนก็คือคุณครูนัชชารัตน์ เหมาะสมานหรือครูฝนนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆหนึ่ง มาดูนะคะ อันนี้เป็นรูปภาพเกี่ยวกับการเข้าแถวของนักเรียนนะคะ โดยการเข้าแถวอันนี้นะ ให้นักเรียนนึกถึงตอนที่เราเข้าแถวเคารพธงชาตินะลูกนะ การที่เราเข้าแถวเคารพธงชาติเขาเรียกว่าเข้าแถวตอนใช่ไหมคะ ก็คือมีเพื่อนตัวเล็กๆ มายืนอยู่ข้างหน้าสุด หรืออาจจะเป็นเราเองที่ตัวเล็กยืนอยู่ข้างหน้าสุดใช่ไหมคะ แล้วก็ต่อข้างหลังไปเป็นเพื่อน ข้างหลังเพื่อน ข้างหลังเพื่อน ต่อไปเรื่อยๆ จนถึงเพื่อนที่ ตัวโตๆยืนอยู่ลำดับสุดท้ายใช่ไหมคะก่อนอื่นเรามารู้จักชื่อเพื่อนๆกันก่อนว่ามีเพื่อนชื่ออะไรกันบ้าง เพื่อนคนแรกชื่อไข่มุก ออโต้ ยายไหม ซัน คนสุดท้ายคือเนิร์สนะคะ โดยผู้หญิงผมยาวๆสวยๆยืนอยู่ตรงนี้คือคุณครูคราวนี้มาดูคำถาม ของเรากันดีกว่า คำถามถามว่า ใครเป็นคนแรกของแถวนับจากตัวครู ใครเป็นคนแรกของแถวนับจากตัวครู คุณครูยืนอยู่ตรงนี้ คนแรกของแถวก็ต้องเป็นใครคะคนแรกของแถวก็ต้องเป็นไข่มุกนะคะ ต่อไปค่ะใครอยู่ข้างหน้าออโต้ ใครอยู่ข้างหน้าออโต้ออโต้ยืนอยู่ตรงนี้ ข้างหน้าของออโต้ก็คือ ไข่มุกนะคะ ไข่มุกยืนอยู่ข้างหน้าของออโต้นะคะ ต่อไป ใครอยู่ข้างหลังซันใครอยู่ข้างหลังซัน ซันยืนอยู่ตรงนี้ ใครอยู่ข้างหลังซันคะ ตอบได้ไหมเอ่ย อันนี้ง่ายมาก ง่ายนิดเดียวอยู่ข้างหลังซันก็คือเนิร์สนะคะ เนิร์สอยู่ข้างหลังของซัน ต่อไปค่ะ ใครอยู่ตรงกลาง ใครอยู่ตรงกลาง ไปดูกัน เดี๋ยวครูจะทวนชื่อให้ก่อน นักเรียนคงจะจำไม่ได้เนาะคนนี้ชื่อไข่มุก ออโต้ ยายไหม ซัน แล้วก็เนิร์ส ใครอยู่ตรงกลางคะ นักเรียนลองทายดูซิ ใครอยู่ตรงกลาง ใยไหมนั่นเองใยไหมยืนอยู่ ตรงกลางนะคะ ต่อไปค่ะอันนี้เป็นสิ่งของนะคะ วางเรียงให้เราเลย วางเรียงให้เราดูเลยนะคะ อันแรกคือ หนังสือ อันที่สองคือสมุด อันที่สามคือดินสอ คำถามถามว่า สิ่งใดอยู่ตรงกลาง สิ่งใดอยู่ตรงกลางคะนักเรียน ง่ายมากเลย อันนี้นักเรียนตอบได้ทุกคนแน่นอน อะไรคะ สมุดอยู่ตรงกลางนั่นเอง ต่อไปค่ะ สิ่งใดอยู่ข้างซ้ายของสมุด สิ่งใดอยู่ข้างซ้ายของสมุด สมุดอยู่ตรงนี้ ข้างซ้ายของสมุด คืออะไร เดาดูสิทายดูสิว่าตรงกับเฉลยของครูหรือเปล่า นี่ค่ะ หนังสืออยู่ข้างซ้ายของสมุดนะคะ ต่อไปค่ะ สิ่งใดอยู่ข้างขวา ของสมุด อุ๊ย ง่ายอ่ะมาดูสมุดอยู่ตรงนี้ สิ่งใดอยู่ข้างขวาของสมุดอะไรคะ ดินสอนะคะ ดินสออยู่ข้างขวาของสมุดนั่นเอง ต่อไปค่ะ อันนี้เขาสลับตำแหน่งกันแล้วนะลูกนะ มาดู สมุด ดินสอ แล้วก็หนังสือ คำถามถามว่า สิ่งใดอยู่ตรงกลาง สิ่งใดอยู่ตรงกลาง อะไรอยู่ตรงกลางเอ่ย ดินสอนะคะ ดินสออยู่ตรงกลาง ต่อไปค่ะ สิ่งใดอยู่ข้างซ้ายของดินสอ ดินสออยู่ตรงนี้ ข้างซ้ายของดินสอคืออะไรคะ ข้างซ้ายของดินสอก็คือ สมุดนะคะ สมุดอยู่ข้างซ้ายของดินสอ ต่อไปค่ะ สิ่งใดอยู่ข้างขวาของดินสอ ดินสออยู่ตรงนี้ สิ่งใดอยู่ข้างขวาของดินสอตอบได้ไหมคะ ง่ายนิดเดียวก็คือ หนังสือนะคะ หนังสืออยู่ ด้านขวา ข้างขวาของดินสอ ต่อไปเขาเพิ่มอุปกรณ์ให้เราอีกหนึ่งอย่างก็คือยางลบใช่ไหมคะ คราวนี้เรามาดูคำถามดีกว่า สิ่งใดอยู่ข้างซ้ายของหนังสือ ข้างซ้ายของหนังสือ หนังสืออยู่ตรงนี้ ข้างซ้ายของหนังสือก็คือ คือ ดินสอนะคะ ดินสออยู่ข้างซ้ายของ หนังสือ ต่อไปค่ะ สิ่งใดอยู่ข้างขวาของสมุด สิ่งใดอยู่ข้างขวาของสมุด สมุดอยู่ตรงนี้ ข้างขวาของสมุดก็คือ ติ๊งนอง ยางลบนั่นเองนะคะ ยางลบอยู่ข้างขวาของสมุด ต่อไปค่ะ สิ่งใดอยู่ข้างขวาของหนังสือ สิ่งใดอยู่ข้างขวาของหนังสือ มาดูหนังสือค่ะ หนังสืออยู่ตรงนี้ สิ่งใดคะอยู่ข้างขวาของหนังสือมีอะไรบ้าง มีสมุดแล้วก็ยางลบนะคะ เพราะฉะนั้นสมุดกับยางลบอยู่ข้างขวาของหนังสือ นะคะ ต่อไปค่ะ สิ่งใดอยู่ข้างซ้ายของสมุด นะ สมุดอยู่ตรงนี้ ข้างซ้ายของสมุดก็จะต้องเป็น หนังสือแล้วก็ดินสอนั่นเองนะคะ ฝึกคิดลองทำเดี๋ยวเรามาฝึกคิดลองทำกันดูนะคะ อันนี้ คุณครูจะ มีชื่อเพื่อนๆมาให้ มีเพื่อนชื่อใจ แก้ม สน บุ้ง ฝ้าย มีเพื่อนๆ5คนนะคะ แล้ว ข้างบนก็จะเป็นตำแหน่งนะคะ เห็นไหม เห็นป้ายสีเหลืองๆไหมคะ ข้างบนนี้จะเป็นตำแหน่งนะคะ ตำแหน่ง A ตำแหน่ง B ตำแหน่ง C ตำแหน่ง D แล้วก็ตำแหน่ง E แต่เรายังไม่รู้เลยว่าเพื่อนๆคนไหนยืนอยู่ตรงตำแหน่งไหนบ้างใช่ไหมคะ แต่เรารู้อยู่คนหนึ่งแล้วก็คือคุณครู คุณครูจะยืนอยู่ตรงตำแหน่งสีแดงใช่ไหมคะ เรามาดูคำถามดีกว่า ว่าเพื่อนคนไหนจะอยู่ตรงตำแหน่งไหนบ้าง มาดูคำถามแรกนะคะ สน เพื่อนชื่อสนนะ สนเป็นคนแรกของแถวนับจากครู สนอยู่ที่ตำแหน่งใด สนเป็นคนแรกของแถวนับจากครู ครูอยู่ตรงนี้ คนแรกของแถวนับจากครูก็ต้องเป็น ตำแหน่ง A นั่นเองนะคะ สนอยู่ตรงตำแหน่ง A นะ ต่อไปค่ะ เรารู้แล้วนะว่าสนอยู่ตรงตำแหน่ง A มาดูเพื่อนคนต่อไปจะอยู่ตรงไหนคะ แก้มเป็นคนสุดท้ายของแถวนับจากครู แก้มอยู่ที่ตำแหน่งใด คนสุดท้ายของแถวไม่ยากเลยใช่ไหมคะ จะต้องอยู่ที่ตำแหน่งไหนคะ ตำแหน่ง E นั่นเอง แก้มอยู่ที่ตำแหน่ง E นะคะอ้าวไปดูเพื่อนคนต่อไป ตอนนี้เรารู้แล้วว่าสนอยู่ตำแหน่ง A แก้มอยู่ตำแหน่ง E มาดูเพื่อนคนต่อไปจะอยู่ตรงไหนคะ ใจอยู่หลังสน ใจอยู่ที่ตำแหน่งใด ใจอยู่หลังสน สนยืนอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นใจอยู่หลังสนใจก็ต้องอยู่ที่ตำแหน่งไหนคะ ตำแหน่ง B ใจอยู่ที่ตำแหน่ง B ต่อไปค่ะ บุ้ง บุ้งอยู่หน้าแก้ม บุ้งอยู่ที่ตำแหน่งใด บุ้งอยู่หน้าแก้ม แก้มอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น บุ้งอยู่หน้าแก้ม บุ้งก็ต้องอยู่ที่ตำแหน่ง D นั่นเอง นี่ค่ะ บุ้งอยู่ที่ตำแหน่ง D ต่อไปเพื่อนคนสุดท้ายของเราง่ายง่ายง่ายมากเลยนะคะ ฝ้ายอยู่ที่ตำแหน่งใดคะ ตอบได้ไหม ง่ายมากเลยอันนี้ ตำแหน่งไหนคะ ฝ้ายอยู่ที่ตำแหน่ง C นั่นเองนะคะ อยู่ตรงกลางเลยโอเค มาตรวจสอบความเข้าใจกันดีกว่าว่าที่หนูทำไปเมื่อกี้ หนูยังเข้าใจอยู่หรือเปล่า ไปดูค่ะ คราวนี้คุณครูมีสิ่งของมาให้นะคะ มีหนังสือ แก้ว ขวด กล่อง แล้วก็ดินสอ สิ่งที่เขากำหนดให้ก็คือกำหนดให้กล่องอยู่ตำแหน่งแรก ตำแหน่งก กล่องนี่ค่ะ กล่องอยู่ตรงนี้ ตำแหน่งแรก ตำแหน่งกก็คือตำแหน่งตรงนี้นะคะ ไปดูคำถามค่ะ ขวดอยู่หลังกล่อง ขวดอยู่หลังกล่อง กล่องอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นขวดอยู่หลังกล่อง ขวดก็ต้องอยู่ตรงตำแหน่งขอไข่นั่นเองนะคะ ขวดอยู่ตำแหน่งขอไข่ ต่อไปค่ะ ขวดอยู่ตรงกลางระหว่างกล่องและหนังสือ ขวดอยู่ตรงกลางระหว่างกล่องและหนังสือ ขวดอยู่ตรงนี้ ขวดอยู่ตรงกลางระหว่างกล่อง กล่องอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นหนังสือจะต้องอยู่ตรงไหนคะ อยู่ตำแหน่งไหนคะ หนังสือก็ต้องอยู่ตำแหน่งคอควายนั่นเองนะคะ หนังสืออยู่ที่ตำแหน่งคอ ต่อไปค่ะ ดินสออยู่หลังหนังสือ ดินสออยู่หลังหนังสือ หนังสืออยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นดินสออยู่หลังหนังสือ ตอบตรงไหนคะ ดินสอก็ต้องอยู่ตรงตำแหน่งงองูนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ อันสุดท้าย แก้วอยู่ทางขวาของดินสอ แก้วอยู่ทางขวาของดินสอ เราไปดูก่อนว่าดินสออยู่ตรงไหน ดินสออยู่ตรงนี้ ทางขวาของดินสอก็คือตำแหน่งจอจานนั่นเอง เพราะฉะนั้นแก้วอยู่ในตำแหน่งจอจาน ต่อไปค่ะ สรุป การบอกตำแหน่งของการเข้าแถวตอนอาจใช้คำว่า คนแรก คนสุดท้าย ข้างหน้า ข้างหลัง และการบอกตำแหน่งของสิ่งของที่วางเรียงแถวหน้ากระดาน อาจใช้คำว่า ตรงกลาง ข้างซ้าย ข้างขวา นะคะอันนี้จะเป็นใบงานให้นักเรียนทำนะคะ การบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆ มีอยู่2ใบงานนะคะ มีอยู่ใบงานอยู่2ใบ 2แผ่นนะลูกนะ ทำให้ถูกนะคะบทเรียนครั้งต่อไปเราจะเรียนเรื่องการบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆ 2 แสดงว่าจะต้องมีอีกใช่ไหมคะ การบอกตำแหน่งสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะตั้งใจทำใบงานที่คุณครูให้ไปเนาะนะคะ แล้วก็ในการเรียนครั้งหน้าก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนแบบนี้อีกนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ